1 2 3นะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีท่านผู้ชมกันก่อนเลยวันนี้อากาศดีมากๆครับกับ อุณหภูมิที่ไม่เกิน30องศาที่หน้าร้านนะครับก็วันนี้อากาศดีจริงๆสำหรับรถสีขาวนะครับ เริ่มเลยนะครับกับหลายๆท่านนะครับที่ให้ความสงสัยมานะครับว่าสำหรับเคลือบแก้วทำให้รถสีขาวเหลืองไหมนะครับปกติเนี่ยรถอ่ะมันจะเหลืองเพราะว่า UV นะฮะ UV มันไปทำลายเขาเรียกว่า ไม่ว่าจะเป็นแลกเกอร์ไม่ว่าจะเป็นซิลิโคนไม่ว่าจะเป็นพวก โพลิเมอร์ต่างๆพวกนี้จะเหลืองไปหมดเลยนะครับกับอีกอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับรถสีขาว ในบางรุ่น มันจะเหลืองไวเพราะว่าในส่วนของตัวที่เขามี metallic ที่เป็นสี เป็นสีที่มันไปทางเหลืองอ่ะเช่นจะมีรถอยู่รุ่นหนึ่งก็คือรถ CLS นะครับ เมื่อปี gen ที่2นะรถรุ่นนี้สีขาว CLS เนี่ยจะค่อนข้างเหลืองบ่อยมากก็คือจะเห็นบ่อยกับรถ Isuzu D-Max นะครับปี 2012 ประมาณนี้มั้งครับ รถ2รุ่นนี้ จะค่อนข้างเหลืองเพราะนั้นสรุปได้เลยว่ามันเป็นที่สีรถ1ประเด็นหลักๆเลยคือ1เป็นที่สีรถรถจอดตากแดดกับรถจอดในร่มนะครับบอกไว้เลยว่า เหลืองต่างกันแน่นอนนะครับแต่ในส่วนของการเคลือบแก้วหลายๆคนถามว่าช่วยกันลดสีเหลืองได้ไหมผมตอบไม่ได้ 100% การเคลือบแก้วช่วยเรื่องของการทำความสะอาดได้ดีขึ้นนะครับคราบมลภาวะต่างๆไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับคราบยางมะตอยหรืออะไรที่ทำให้รถเหลืองเนี่ย มันก็จะเกาะได้ยากขึ้นเพราะนั้น จะบอกได้เลยว่ารถที่ทำการเคลือบแก้วกับไม่ทำการเคลือบแก้วเนี่ยเหลืองต่างกันแน่นอนแต่ถามว่าเหลืองไหมตอนนี้จะเหลืองอยู่ที่พื้นฐานของสีก่อนนะครับ สีส่วนใหญ่ หลังๆเริ่มทำมาค่อนข้างดีรถจะไม่ค่อยเหลืองนะครับแล้วก็อยู่ที่พฤติกรรมการจอดรถของลูกค้าด้วยบางท่านก็จอดรถดีมากๆเลยบางท่านก็จอดรถตากแดดตลอดเลยเพราะงั้น2ปัจจัยนี้นะครับไอ้ปัจจัยนี้ปัจจัยเดียวเนี่ยก็มีความแตกต่างและไม่เกี่ยวกับเคลือบแก้วแล้วแต่เคลือบแก้วเนี่ยช่วยให้สีมีความแข็งแรงขึ้นแน่นอนแล้วก็ในเรื่องของความขาว ทางลูกค้าหลายๆท่านที่ทำการเคลือบแก้วสีขาวไปก็ เข้ามาบอกว่ารถมันดูแลง่ายขึ้นแล้วก็สียังคงขาวอยู่นะครับแต่ก็ อันนี้ผมตอบได้ไม่ 100% เพราะว่าไม่กล้าไปยืนยันอย่างนั้นจะดูกันเป็นการขายเกินไปแต่ส่วนใหญ่ที่ลูกค้ามาทำการเคลือบแก้วกันเนี่ยก็เพราะเหตุนี้นะครับ สักครู่นะ ผม เก็บของแป๊บหนึ่ง <laughs> ทีมงานทำของตกไว้ โอเค ต่อก่อน ทำงานกันจนเบลอนะฮะช่วงนี้ทีมงานของเรานี่ทำงานกันแน่นๆมากต้องตั้งสติกันนิดนึงนะครับ <laughs> ตั้งแต่วันนั้นและแต่ปิดป้ายทะเบียนกลับด้านวันนี้ทำพลาดตกไม่รู้ตัวนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับคือเราเป็นมนุษย์ด้วยแล้วเราก็ต้องทำงานกันแบบต่อเนื่องทุกวันเพราะนั้นช่วงนี้ผมจะรับงานกันเป็น ลายๆเป็นคันๆไปนะครับอย่างคันนี้ก็ รับงานเร่งด่วนไม่ถือว่าเร่งด่วนหรอกสายฟ้าแลบนิดนึงลูกค้า โทรมา บอกว่าจะเอารถเข้ามาในช่วง เย็นๆคือ6 โมงกว่าเกือบทุ่มหนึ่งได้ไหมบอกว่ามาจอดแล้วทำเลยแต่ก็ยังไม่ได้คุยรายละเอียดอะไรกันนะ ลูกค้าก็บอกว่าจะเอามาล้างถ้ามาล้างก็คือมาล้างวันรุ่งขึ้นคุยมาลูกค้าเอามาเคลือบแก้วนะครับลูกค้าเคลือบแก้วเราทำได้อยู่แล้วเพราะว่ายังไงเราก็ทำข้ามวันอยู่แล้วอย่างคันนี้ที่จริงมาตั้งแต่วันจันทร์ป่ะจันทร์วันอังคารใช่วันจันทร์วันอังคารอ่ะวันจันทร์ วันอังคารมาตั้งแต่วันอังคารมาตั้งแต่วันอังคาร ตอนนี้อยู่วันพฤหัสแล้วเพราะเมื่อวานอ่ะผมก็ซุ่มทำอยู่ใช้คำว่าซุ่มทำแล้วกันนะ แล้วคันนี้ ก่อนที่จะมาหาเราลูกค้าอยู่บางบัวทองก่อนลูกค้าจะมาถึงบางบัวทองลูกค้าไปบุรีรัมย์ไม่ใช่บุรีรัมย์สกลนครพนมมาก่อนไปนครพนมมาก่อนคันนี้ก็มีการวิ่งกันมาระดับหนึ่งอ่ะก็จะมีข้ามมาลงข้ามแมลงยางมะตอยยางมะตอยก็มีรถป้ายแดงยางมะตอยก็มีถ้าวิ่งกับปกตินะครับและพวกยางมะตอยพวกแมลงพวกนี้มันคือคราบที่มีเป็นความสีเหลืองอยู่อ่ะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่รถจะสีเหลืองจากการที่เรายังไม่ได้ปกป้องอะไรมันก่อนที่เอาไปใช้ แต่คันนี้จะเตรียมตัวค่อนข้างนานนิดนึงเพราะว่าเราต้องเตรียมผิวก่อนนะครับเราพาไปดูกันการเตรียมผิวตามเตรียมผิวเมื่อวานเนี่ยผมก็ตั้งแต่ใช้แปรงล้างนะครับตั้งแต่ใช้ คราบ ยางมะตอยออกก็ไม่ได้อยากให้ดูก็ทำงานกันนุบซุ่มๆไปออกมาได้อย่างสภาพนี้ตอนนี้เตรียมผิวเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเรากำลังเคลือบแก้วอยู่นะครับอ่ะบอกในเรื่องของความเหลืองของตัวรถต่อก่อนนะครับสำหรับ หลายๆคำถามที่เข้ามานะครับสำหรับรถสีขาวถ้าติดฟิล์มใสกันรอยแล้วมันจะเหลืองไหมถ้าในปีแรกถึง2ปีนะส่วนใหญ่ฟิล์มใสกันรอยสมัยนี้ไม่เหลือง นะครับแต่ต้องลอกทิ้งภายใน2ปีหลังจาก2ปีมันจะเริ่มเหลืองเรื่อยๆเหลืองตามเวลาเลย2ปีเป๊ะเหลืองเลยนะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะ ก็อยู่ที่ว่าเราตากแดดไม่ตากแดดอีกเช่นกันเพราะว่า PPF นะครับมันย่อมาจาก Poly PU อ่ะมันคือ PU มันคือ PU Polyurethane นะครับยูรีเทน ปล่อยไว้อยู่ในห้องเฉยๆไม่ตากแดดก็เหลืองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตากแดดก็จะยิ่งเหลืองไว ขอโทษครับ มีคนคิดถึง สองทีมีคนคิดถึงถ้าเฮชที่อยู่ทีนึงมีคนด่าแน่นอน <laughs> โอเคต่อ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเคลือบแก้วนะครับตอนนี้เคลือบแก้วกันไปได้ครึ่งคันแล้วนะครับ เริ่มมีคนด่าละ ตอนนี้ก็อากาศ ดีครับดูแลสุขภาพด้วย โอเคต่อก่อนขอกลับกล้องเป็นด้านหลัง โอเคนี่นะฮะสำหรับรถสีขาวนะครับก็จะใช้ไฟสีเหลืองนะครับในการทำงานนะครับเพื่อจะได้เห็นว่าเราขัดตรงไหนไปแล้วนะครับยังไม่ได้ขัดตรงไหนไปบ้างนะครับสำหรับสีขาวที่ท่านเห็นนะฮะตอนนี้ผ่านกล้องมือถือนะไม่มีการตัดต่อใดทั้งสิ้นนะครับกล้องก็จะดีมากเลยอันนี้ถ่ายจากกล้อง Samsung S21 Ultra นะครับตัวนี้เขากำลังฮิตมากเลยว่า ถ่ายมาจากกล้องอะไรนะครับก็เป็นกล้องที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า ถ่ายแล้วรถเงากว่าปกตินะครับอันนี้บอกเลยนะฮะแต่ว่าถ้ารถไม่เงาครับก็เห็นหมดเลยเช่นกันนะครับเป็นทั้งดาบสองคมนะครับถ้าเรากล้าที่จะ โชว์งานนะครับเอาเทคโนโลยีที่สุดมาเลยมาใช้เลยที่จริงอยากได้กล้องใหญ่นะแต่ผมถืออะ ไลฟ์สดทีนึงประมาณ10 นาทีอย่างเงี้ยโอ้โหต้องไปเล่นกล้ามด้วยนะครับไม่งั้นแขนผมก็จะเป็นตะคริวไปเลยนะครับถึงว่าผมว่าคนที่เล่นกล้ามแล้วเนี่ยมาถืออย่างนี้นานๆเขาก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ พูดด้วยถือด้วยนะครับนี่ครับสีโคตรเงานะครับสำหรับคันนี้นะฮะเป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบเมกาเซรามิกนะครับก็ใช้เวลาในการทำประมาณ2 วันตามปกตินะครับ2 วัน แต่ถ้ามีริ้วมีรอย มีอุปสรรคในการทำอย่างเช่นคันนี้จะมียางมะตอยด้วย มีคราบแมลงด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งลูกค้าบอก ยาวๆทำงานเรื่อยๆโอ้โหอย่างนี้ชอบนะครับสำหรับเบอร์แรกที่วันนี้ทีมงานได้ลงขอดูหน่อย เป็นตัวนี้นะครับ หลายๆคนถามว่าร้านเราเคลือบแก้วหรือเคลือบเซรามิกนะครับอันนี้ก็ตอบหนึ่งในไลฟ์นะฮะร้านผมเป็นร้านเคลือบแก้วนะครับที่มีโครงสร้างเป็นเซรามิกแล้วนะครับหลายๆคนจะถามว่าเป็นเซรามิกกับเคลือบแก้วแตกต่างยังไง มันเหมือนกันครับแต่แค่นวัตกรรมณวันนี้นะฮะส่วนใหญ่เป็นเซรามิกกันหมดแล้วและยังมีตัวใหม่ล่าสุดโผล่มาอีกนะฮะก็คือกราฟีนนะครับตอนนี้ที่ร้านเราเนี่ยยังไม่ได้มีวางขายนะครับแต่ว่ามีการทดสอบ ไปแล้ว1คันนะครับเมื่อวานก็คือในส่วนของรถมัสแตงสีแดงอันนั้นเป็นกราฟีนคันแรกของร้านเลยแต่ตอนนี้ ปกติก็จะเป็นเซรามิกซึ่งเซรามิกเนี่ยก็ยังไม่ได้เอานะฮะจะบอกว่าเซรามิกเนี่ยเป็นน้ำยาเคลือบแก้วโครงสร้างเซรามิกมันจะอยู่ในตัวสีผิวซึ่งทำให้สีผิวมีความแข็งแรงขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นรถ ญี่ปุ่นรถยุโรปแต่รถยุโรปสมัยนี้ก็จะเป็นรถ production ส่วนใหญ่สีก็ยังไม่ได้แข็งมากเหมือนสมัยก่อนไม่เหมือน Mercedes-Benz ในรุ่นเมื่อก่อนนะครับรถ โตโยต้าชนเบนซ์โตโยต้าบุก เบนซ์ถลอกอันนี้หลายๆคนจะรู้นะครับไม่ได้พูดเวอร์เกินไปแต่ว่าในสมัยก่อนเนี่ย รถเบนซ์มันไม่ใช่ production ขนาดนี้คนไม่ได้ซื้อเยอะขนาดนี้ซื้อทีกันแบบ โอ้โห ต้องเห็นลายครับต้องเห็นลายสั่งครับเป็นพันพันคันนะครับเป็นพันพันเป็นหมื่นหมื่นคันขนาดไมบัสนี่ยอดจองกันเป็นพันคัน รถไมบัสนี่คือเป็นรถ luxury ของเบนซ์เบนซ์มันก็ luxury แล้วนะ ยังมีไมบัสเพื่อให้ luxury กว่า luxury อีกนะครับก็คือแบบเป็นแทบจะเป็น hypercar luxury อยู่เลยทีเดียวราคาก็20 up นะครับ20 บาท up นะไม่ใช่นะฮะ20 ล้าน up นะครับผม อันนี้มาดูนะครับในส่วนของตัวรถนะก็อย่างที่เห็นนะครับความเงางามนะครับสวยงามมากจริงๆนะฮะและตรงนี้นะฮะจะบอกได้เลยว่ากล้ารับประกันเรื่องของสี มันจะไม่ค่อยเหลืองนะครับจะบอกว่าตัวเคลือบแก้วเนี่ยส่วนใหญ่สมัยนี้นะฮะ เทไว้ในเหรียญนะครับวางไว้3ปีมันก็ไม่เหลืองนะครับเพราะฉะนั้นตัวเคลือบแก้วส่วนใหญ่ไม่ได้มีความเหลืองจากตัววัสดุของมันนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่มันเหลืองมันเหลืองที่ตัวผิวแต่ตอนนี้ผิวผมกล้ารับประกันว่ามันจะเหลืองน้อยลงเพราะอะไรเพราะมลภาวะที่จะมาเกาะผิวมันเกาะยากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นยางมะตอยก็ตามนะครับคราบอะไรต่างๆก็ตามมันเจาะได้ยากขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้รถมันเหลืองน้อยลงและการดูแลของรถของคนในสมัยนี้มีความรู้ความเข้าใจในการจอดมากๆขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น สมัยนี้กับสมัยก่อนมันเทียบกันไม่ได้หลายเรื่องนะครับหนึ่งเรื่องของความรู้ความเข้าใจของเจ้าของด้วยสองเทคโนโลยีของตัวสีด้วยสามเทคโนโลยีของการปกป้องสีด้วยนะครับสุดท้ายเลยก็ ร้านคาแคร์ที่ให้ความเข้าใจให้ความรู้กับทางเจ้าของรถด้วยนะครับอันนี้สำคัญมากๆนะครับ โอเคเนาะ สำหรับวันนี้นะฮะก็ทีมงาน RPM Auto Detailing ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ท่านเจ้าของรถด้วยนะครับที่ให้ความไว้วางใจครับมอบงานให้เราได้ทำกันแบบต่อเนื่องเมดเล่กันจริงๆทำงานกันแบบชิลๆทำงานกันแบบค่อยๆทำนะครับงานจะออกมาดีๆนะครับอันนี้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรถวันนี้จะเป็น BMW Series 5 นะครับคันนี้ 530e เป็นตัวไฟฟ้า Plug-in Hybrid นะ Plug-in มาดูฝั่งนี้ Plug-in นี่ Plug-in นี่เติมแบตตรงนี้นะครับตรงนั้นเติมน้ำมันนะครับวันนี้มิกกี้เสกรถสวยกับ ทีมงาน RPM Auto Detailing ขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ